ครับผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรักษ์ทะเลนะครับเพราะปกติเราก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพวกสิ่งแวดล้อมเรื่องอนุรักษ์เรื่องธรรมชาติอยู่แล้วโดยเฉพาะดำน้ำเนี่ยเราก็เป็นคนที่ดำน้ำอยู่แล้วเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกใต้ทะเลมาก็น่าจะตอนนี้ประมาณ15 ปีแล้วที่เริ่มดำน้ำมาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้รวมไปถึงในช่วงโควิดก็มีการฟื้นฟูของทะเลเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่เหมือนกับเมื่อ15 ปีก่อนที่ผมเริ่มต้นดำและเชื่อว่าหลายๆปีก่อนก็คงสมบูรณ์กว่านี้ครับก็ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องช่วยกันแล้วไม่ใช่แค่คนที่ดำน้ำอย่างเดียวผมเชื่อว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลและอนุรักษ์ท้องทะเลเหมือนกันทุกคนครับ ก็แน่นอนครับว่าคนทุกคนมีบ้านปะการังก็คือบ้านของสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญในวัฏจักรวงจรของทะเลเป็นอย่างมากครับซึ่งถ้าเกิดว่าปะการังถูกทำลายหรือว่ามีน้อยลงไปเรื่อยๆแน่นอนว่าสัตว์ทะเลก็เหมือนว่าจะไม่มีบ้านบ้านก็ถูกทำลายไปอันนี้คือสิ่งสำคัญครับที่เราต้องร่วมกันในการที่จะสร้างบ้านหรือว่าอนุรักษ์บ้านของเขาเพื่อให้สัตว์ทะเลหรือว่าวงจรของเขาเนี่ยคงอยู่ต่อไปแล้วก็ฟื้นฟูกันเองได้ครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นส่วนร่วมในโครงการรักษ์ทะเลนะครับก็สามารถร่วมบริจาคในการซื้อบ้านปะการังให้กับสัตว์ทะเลได้นะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับก็สามารถบริจาคได้เลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะช่วยกันฟื้นฟูท้องทะเลของเราครับก็ฝากไว้ด้วยครับ